สวัสดีครับพบกับผมจ๊ะเสือใบ กับรายการทุ่งหล่อสเตชัน ทาง JNTV ทีวีบันเทิงเพื่อประชาชนกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ การมี SEX แต่ไม่ใช่การมี SEX แบบทั่วไปที่คนทั่วไปมีกันแต่เป็นการ SEX แบบ SEX ขณะที่ผู้หญิงมีประจำเดือนนะครับหรือที่เรียกกันว่า SEX แบบฝ่าไฟแดงนั่นเอง นะครับ แล้วมันเป็นยังไง กันหนอ หลายท่านอาจจะไม่ทราบ วันนี้ก็มีคำตอบนะครับ ขอขอบคุณที่มาจากพบแพทย์ .com ครับ กับหัวข้อที่ว่าฝ่าไฟแดงมีเพศสัมพันธ์ขณะมีประจำเดือนปลอดภัยหรือไม่ ฝ่าไฟแดงคือการมีเพศสัมพันธ์ในระหว่างมีประจำเดือน ซึ่งคนจำนวนไม่น้อยเชื่อว่าการมีประจำเดือนนั้นมีโอกาสตั้งครรภ์ได้น้อย แต่แท้จริงแล้วเป็นการฝ่าไฟแดงนั้นปลอดภัยจริงหรือไม่ เป็นสิ่งที่คู่รักควรทราบก่อนตัดสินใจ เพราะหากไม่ระมัดระวังอาจส่งผลเสียมากกว่าที่คิด ฝ่าไฟแดงเป็นคำพูดติดปากที่คนทั่วไปมักใช้เรียกแทนการมีเพศสัมพันธ์ในระหว่างที่ฝ่ายหญิงมีประจำเดือน โดยมีความเชื่อว่าเป็นหนึ่งในวิธีการคุมกำเนิดที่สะดวก และไม่ต้องรับประทานยาหรือใช้เครื่องป้องกัน นอกจากนี้ผู้หญิงหลายคนยังเชื่อว่าการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงมีประจำเดือนจะช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้ อีกทั้งยังเชื่อว่าในช่วงมีประจำเดือนจะเป็นช่วงที่มีอารมณ์ทางเพศและมีแรงกระตุ้นทางเพศมากกว่าปกติอีกด้วย ผู้หญิงสามารถมีเพศสัมพันธ์ขณะมีประจำเดือนได้หรือไม่ การฝ่าไฟแดงหรือการมีเพศสัมพันธ์ขณะมีประจำเดือน เป็นเรื่องที่ผู้หญิงสามารถทำได้ ตราบใดที่การมีประจำเดือนนั้นไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดขณะมีเพศสัมพันธ์ เพราะในระหว่างการมีเพศสัมพันธ์อาจมีเลือดประจำเดือนของฝ่ายหญิงเลอะเปรอะเปื้อนได้ ซึ่งในบางรายอาจส่งผลให้ความสุขทางเพศลดลงได้ นอกจากนี้ยังอาจส่งผลต่อความเชื่อทางศาสนาด้วยเช่นกัน ข้อดีของการมีเพศสัมพันธ์ขณะมีประจำเดือน การมีเพศสัมพันธ์ในระหว่างมีประจำเดือนอาจทำให้รู้สึกไม่สบายตัว แต่มีข้อดีอยู่ไม่น้อย โดยข้อดีหนึ่งคือ การมีเพศสัมพันธ์ในช่วงนี้จะช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้ เนื่องจากในระหว่างมีเพศสัมพันธ์ เมื่อถึงจุดสุดยอด ร่างกายของคุณผู้หญิงจะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนความสุขเช่นเดียวกับฮอร์โมนออกซิโทซิน และฮอร์โมนโดปามีน ที่จะช่วยบรรเทาอาการปวดได้ นอกจากนี้ในช่วงมีประจำเดือน คุณผู้หญิงจะมีอาการตื่นตัวทางเพศสูง และความรู้สึกไวกว่าปกติ เนื่องจากระดับฮอร์โมนเพศที่เปลี่ยนแปลง โดยผู้หญิงบางคนอาจรู้สึกแน่นๆ บริเวณอุ้งเชิงกราน ทำให้เกิดความต้องการทางเพศเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลต่อความสุขทางเพศที่อาจสูงขึ้นในระหว่างมีเพศสัมพันธ์ ทว่าความต้องการทางเพศและประสาทสัมผัสที่ไวกว่าปกตินั้น ก็อาจส่งผลให้ผู้หญิงบางคนรู้สึกอึดอัดขณะมีเพศสัมพันธ์ในช่วงนี้ได้เช่นกัน ไม่เพียงเท่านั้น การมีเพศสัมพันธ์ในช่วงมีประจำเดือน อาจส่งผลดีสำหรับคู่รักที่ต้องใช้เจลหล่อลื่นในขณะมีเพศสัมพันธ์ เพราะเลือดประจำเดือนจะเป็นเหมือนตัวช่วยในการหล่อลื่นขณะมีเพศสัมพันธ์ได้อีกด้วย ความเสี่ยงจากการมีเพศสัมพันธ์ขณะมีประจำเดือน แม้การมีเพศสัมพันธ์ในระหว่างมีประจำเดือนจะส่งผลดี แต่ต้องยอมรับว่าความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพนั้นก็มีอยู่ไม่น้อย เนื่องจากในช่วงมีประจำเดือน ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายผู้หญิงจะลดลง ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อต่างๆได้ง่าย เนื่องจากในช่วงที่ไม่มีประจำเดือนภายในช่องคลอด จะมีค่าความเป็นกรดด่าง pH อยู่ที่ 3.8 ถึง 4.5 ซึ่งมีค่าเป็นกรด แต่ถ้าอยู่ในช่วงมีประจำเดือน ค่าความเป็นกรดด่างหรือ pH จะสูงขึ้น และมีค่าเป็นเบสหรือด่าง ทำให้เชื้อโรคต่างๆ เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วกว่าปกติ อีกทั้งในช่วงนี้ ปากมดลูกของผู้หญิงจะเปิดออก เพื่อระบายเลือดและเยื่อบุโพรงมดลูก จึงอาจทำให้เชื้อโรคต่างๆที่อาศัยบริเวณปากช่องคลอดหรือภายนอกเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายกว่าปกติ โดยเฉพาะเชื้อที่เป็นสาเหตุของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่น เชื้อไนซีเรีย โกโนเรีย อันเป็นสาเหตุของโรคหนองใน เชื้อราที่ก่อให้เกิดภาวะเชื้อราในช่องคลอด เชื้อไวรัส HIV เชื้อไวรัส HPV ขออภัยครับ ที่เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งปากมดลูกและหูดหงอนไก่ รวมทั้งเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคเริมด้วย มีเพศสัมพันธ์ขณะมีประจำเดือนเสี่ยงตั้งท้องหรือไม่ ผู้หญิงหลายคนมักคิดว่าการมีเพศสัมพันธ์ขณะที่มีประจำเดือนนั้นเป็นวิธีการคุมกำเนิดวิธีหนึ่ง ทั้งที่จริงแล้วการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็เสี่ยงต่อการตั้งครรภ์เช่นเดียวกัน เนื่องจากผู้หญิงบางคนอาจมีเลือดคล้ายประจำเดือนไหลออกมาในช่วงไข่ตกได้เช่นกัน ซึ่งช่วงไข่ตกนั้นเป็นช่วงที่พร้อมสำหรับการตั้งครรภ์มากที่สุด และการมีเพศสัมพันธ์ในขณะที่มีประจำเดือนโดยไม่สวมถุงยางอนามัยก็จะทำให้มีโอกาสตั้งครรภ์ได้มากขึ้น นอกจากนี้เหตุผลที่ทำให้ผู้หญิงเสี่ยงตั้งครรภ์มากขึ้นหากมีเพศสัมพันธ์ในช่วงมีประจำเดือน ก็เพราะอสุจิของเพศชายสามารถมีชีวิตอยู่ในช่องคลอดของผู้หญิงได้หลังจากการหลั่ง 72 ชั่วโมง ซึ่งถ้ามีเพศสัมพันธ์ในวันท้ายๆของการมีประจำเดือน ก็อาจทำให้โอกาสตั้งครรภ์สูงขึ้นได้ ดังนั้นแม้จะเป็นช่วงมีประจำเดือน หากต้องการมีเพศสัมพันธ์ ควรใช้เครื่องป้องกันอย่างถุงยางอนามัยด้วยจะดีที่สุด วิธีป้องกันความเสี่ยงจากการมีเพศสัมพันธ์ขณะมีประจำเดือน ในกรณีที่ต้องการมีเพศสัมพันธ์ในระหว่างมีประจำเดือน วิธีป้องกันความเสี่ยงจากการติดเชื้อโรคหรือเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จากคู่นอน ก็คือการป้องกันโดยการใช้ถุงยางอนามัย หรือหากต้องการป้องกัน การติดเชื้อไปพร้อมๆกับการป้องกันเลือดประจำเดือนไหลออกมาเปรอะเปื้อนขณะมีเพศสัมพันธ์ ก็อาจใช้หมวกครอบปากมดลูก อีกทั้งยังใช้เพื่อการคุมกำเนิดได้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม ฝ่ายหญิงควรระมัดระวังและเอาใจใส่กับความสะอาดบริเวณอวัยวะเพศให้มากขึ้น เพราะถึงแม้จะใช้เครื่องป้องกันแล้ว แต่หากไม่รักษาความสะอาดอาจก่อให้เกิดการติดเชื้อ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ ครับและนี่คือเรื่องราวของการ SEX ฝ่าไฟแดงนะครับ ก็วันนี้หมดเวลาแล้วพบกับรายการทุ่งหล่อสเตชันได้ใหม่เมื่อชาติต้องการกับผมจ้าเสือใบ ทาง JNTV ทีวีบันเทิงเพื่อประชาชนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ